สวัสดีครับ ผมหนุ่มลองเวล ไม่ต้องเสีย self หากเลือกผมให้บริการ เชื่อมเกินร้อยกระผมทนทาน ไม่ต้องรำคาญเครื่องไม่น็อกคามือ
พูดจริงๆ หรือหนุ่มลองเวล อย่าให้เสีย self มีอะไรมารับประกัน
พิสูจน์จริงกว่าเก้าสถาบัน เครื่องใช้แข่งขัน ระดับประเทศไทย